สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะที่เราได้ ได้ซื้อมาจาก บิ๊กซี นะคะ เป็นรูปโดนัทนะคะ เป็นแบบโดนัทที่แบบเหมือนกับดอกไม้ กลิ่นก็หอมด้วยนะคะข้างหลังนะคะ นี่ข้างหลัง ให้มันมีแสง นี่นะ แสงไม่ค่อยเห็น แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจ แล้วก็จะมีเกล็ดโรยด้วยนะคะแล้วก็เป็น นมใช่ไหมนม โรยด้วยนะคะ นี่นะ ให้ดูใกล้ๆเลย เอาไปใกล้ไม่ได้ มันไม่ค่อยจะเห็น ข้างหลังมันไม่ค่อยสโลว์แต่ว่าข้างหน้านี่สโลว์มากเลย เออ จะพูดว่ายังไงดี นี่ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วยค่ะนะคะบ๊ายบาย